บันทึกในทูตอนดอกไม้ประจำเดือนของชาวจีน วิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีน ผูกพันกับความเชื่อและศรัทธาที่นำมาจากจีนแผ่นดินใหญ่จากโพ้นทะเล โดยนำมายึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น มีเรื่องราวความเชื่อมากมาย ซึ่งดอกไม้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวจีนให้ความสำคัญมาก โดยในแต่ละเดือนจะมีดอกไม้หลากหลายชนิดหมุนเวียนกันออกดอก บานสะพรั่งทุกเดือนตามสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสม ทำให้ชาวจีนจึงได้จัดดอกไม้ประจำไว้ครบ สิบสอง เดือน พร้อมมีตำนานเทพประจำดอกไม้นั้นกำกับไว้ด้วย
คือจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่มากพืชพันธุ์ก็ย่อมมากขึ้นดอกไม้ก็มีนานาชนิดในขณะเดียวกันลักษณะของภูมิประเทศที่ตั้งของเขาเนี่ยเหนือเส้นศูนย์สูตรแล้วก็ไปทางทางซีกโลกเหนือเพราะฉะนั้นจีนก็จะมีภูมิอากาศที่หนาวจัดแล้วก็มีฤดูต่างๆถึงสี่ฤดูเพราะฉะนั้นดอกไม้ในแต่ละเดือนเนี่ยอย่างเช่นเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่งเนี่ยช่วงนี้อากาศของจีนนี่หนาวมากเพราะฉะนั้นดอกเหมยเนี่ยจะออกดอกเหมือนกับว่าไม่สะทกสะท้านเลยแทบจะกล่าวได้ว่าเป็นดอกไม้ดอกเดียวนะที่ออกในช่วงฤดูหนาวจัดของจีนเนี่ยเขาก็เลยจัดให้ว่าดอกไม้ประจำเดือนอ้ายเดือนหนึ่งก็คือดอกเหมยเทพประจำดอกไม้นี้เขาเขายกให้หลิวเมิ่งเหมยคือเรื่องมันมีอย่างว่าเขาเป็นนักศึกษารูปงามเฉลียวฉลาดเรียนดีปัญญาดีมากเขาก็ไปฝันเห็นผู้หญิงงามคนหนึ่งอยู่ใต้ต้นเหมยเขาก็ตามหาผู้หญิงคนนั้นนะผลสุดท้ายไปเจอผู้หญิงจริงๆก็ได้ครองรักกันคนจีนก็ชื่นชอบมากก็ยกว่าถ้าเหมยแล้วก็ต้องยกให้คนนี้เป็นเป็นเทพเลยเทพประจำดอกไม้นี้ก็เลยหลิวเมิ่งเหมยพอเดือนที่สองเป็นดอกไม้ประจำเดือนนี้ก็คือดอกซิ่งดอกซิ่งนี่จะมีกลิ่นหอมบานสะพรั่งในเดือนยี่ก็เลยได้รับการยอมรับแล้วก็จัดให้เป็นดอกไม้ประจำเดือนยี่เทพธิดาประจำดอกไม้นี้ก็คือหยางยี่หวนเป็นพระราชเทวีของถังเสวียนจงฮ่องเต้แล้วก็ได้รับแต่งตั้งไปถึงขั้นกุ้ยเฟยเลยนะความงามเนี่ยถังเสวียนจงเนี่ยหลงไหลมากก็ยกให้เป็นเทพธิดาของดอกไม้นี้ความสวยความงามอะไรเนี่ยทีนี้เดือนสามก็คือดอกท้อจีนถือว่าดอกท้อนี่เป็นดอกไม้เป็นไม้มงคลนะทั้งต้นทั้งดอกทั้งผลเป็นไม้มงคลหมดมีสีขาวสีชมพูสีแดงเทพละคราวนี้เป็นผู้ชายหยางเยี่ยนเจ้าเก่งรบเก่งมากเป็นความเก่งกล้าสามารถมากควรจะเหมาะสมกับโถวัวคือคือเป็นเทพประจำดอกไม้ของเดือนสามทีนี้เดือนสี่เป็นดอกไม้ดอกเฉียงเวยคล้ายๆดอกกุหลาบนะแต่เล็กกว่าดอกกุหลาบเวลาออกดอกได้สวยงามมากก็ได้รับการจัดให้เป็นดอกไม้ประจำเดือนสี่เทพธิดาก็คือจางลี่หัวเป็นชายาของฮ่องเต้เฉินโอจู ความลุ่มไหลของกษัตริย์เนี่ยลุ่มหลงพระนางมากจนกระทั่งไม่สนใจกิจการบ้านเมืองข้าศึกมาก็ไม่มีเตรียมการรับจนในที่สุดถูกข้าศึกตีแตกนางเนี่ยถูกประณามว่าเป็นหญิงที่หญิงงามก็จริงอ่ะแต่ทำลายบ้านเมืองซึ่งเป็นเทพธิดาของดอกไม้ประจำเดือนสี่นะเดือนห้านี่ก็คือดอกทับทิมเขาบอกว่าทับทิมเป็นพืชไม้มงคลนะ พืชไม้มงคลของทับทิมก็หมายความว่าต้นกิ่งใบดอกแล้วก็ผลมีคุณค่าหมดทั้งทางยาแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารผลทับทิมเนี่ยข้างในมันมีเมล็ดมากเมล็ดมากเนี่ยก็บอกว่าสื่อความหมายดีมีลูกหลานเยอะคนจีนก็ชอบมีลูกมีหลานเยอะ เพื่อมีลูกหลานเยอะก็ทำให้วงตระกูลเขามั่นคงไงตระกูลใหญ่อันนี้เป็นความเชื่อของจีนพ้นเทพเนี่ยจงขุยจีนยกให้เป็นพญาผีนะสิงอยู่ประจำต้นทับทิมด้วยอันนี้ความเชื่อของจีนนะเขาก็เลยเอาส่วนต่างๆของทับทิมอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการป้องกันเรื่องภูตผีปีศาจได้เลยเดือนที่หกนี่เขายกให้เป็นดอกบัวมันเป็นปรัชญาชีวิตของคนอย่างหนึ่งแม้แต่ดอกบัวเนี่ยต้นกำเนิดก็มาจากโคลนตมแล้วก็ชูช่อบานเมื่อได้รับแสงแดดก็สวยงามเปรียบเสมือนคนเนี่ยถ้าเกิดมานี่ถ้าได้รับการพัฒนาได้รับสิ่งที่ดีๆแล้วก็จะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นแก่ในชีวิตของคนคนนั้นได้ได้รับการยอมรับให้เป็นดอกไม้ประจำเดือนหกของจีนแน่นอนคนสวยคนงามที่ขาดไม่ได้ก็คือไซซีเขายกให้เป็นเทพธิดาประจำดอกไม้เดือนหกเลยเดือนเจ็ดนี่ชิดโง้ยนะดอกเทียนบ้านหรือว่าดอกเทียนจีนเขาเรียกว่าเฟิ่งเสียนหัวมีสีชมพูสีแดงสีขาวสีม่วงอะไรเยอะแยะเลยคือดอกเทียนเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือสมมติว่าช่วงเดือนนี้เขาบานใช่ไหมพอวันสองวันก็ร่วงแล้วก็ขึ้นมาแทนอีกทำให้มีความรู้สึกว่ามีดอกไม้นี่อยู่ตลอดเวลาเลยจึงมีความเหมาะสมที่เป็นจะเป็นดอกไม้ประจำเดือนเจ็ดเทพก็คือสือฉงเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประวัติศาสตร์จีนมากเหมาะสมสำหรับดอกไม้เดือนนี้มีความร่ำรวยแต่ว่าโดยวิธีการทุจริตผลสุดท้ายก็ถูกฆ่าตายนะครับแต่เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นเทพประจำดอกไม้เดือนเจ็ดทีนี้เดือนแปดดอกไม้ประจำเดือนแปดนี้คือดอกสารพีฝรั่งสีเหลืองทองบานสะพรั่งเลยในเดือนนี้กลิ่นจะหอมไม่ได้ไกลมากจนเขาเรียกกันว่าดอกหอมหมื่นลี้เลยจีนก็เรียกอย่างนั้นนะเขาเรียกสั้นๆว่าดอกกุ้ยนะเขามาทำเป็นน้ำตาลก็ได้เป็นขนมก็ดอกกุ้ยก็ได้ที่สำคัญคือนำมาทำสุราเขาเรียกว่าเหล้าดอกกุ้ยหรือเหล้าดอกสุราหมื่นลี้เลยเทพธิดาประจำดอกนี้ก็คือลี่จูประวัติชีวิตน่าสงสารมากสือฉงไปราชการผ่านไปพบเข้าชอบพอรับตัวมาเป็นภรรยาทีนี้ความงามของลี่จูเนี่ยทำให้เสนาบดีคนหนึ่งชื่อซุนจิวซุนจิวนี่ก็อยากได้มาไปขอต่อตรงๆเลยเออเขาไม่ให้ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงก็แมวด้วยก็เลยหาเหตุแล้วพาคนไปล้อมบ้านจะฆ่าแล้วจับซื่อชงเนี่ยฆ่าตายซื่อชงถูกฆ่าตายลี่จูเนี่ยไม่ยอมกระโดดฆ่าตัวตายเหมือนกันยังไงยังไงฉันก็ไม่ยอมไปเป็นเมียแกเขาก็เลยยกว่าเออให้เป็นเทพประจำดอกไม้เดือนแปดไปเลยเดือนเก้านี้แน่นอนเลยดอกเบญจมาศดอกก็มีสีเหลืองนะครับสีเหลืองชมพูขาวแต่ว่าสีเหลืองนี่จะใช้เป็นที่นิยมมาก คุณสมบัติต่างๆเนี่ยมีทั้งทางยาทางอาหารเครื่องดื่มและก็ดอกบานสะพรั่งในเดือนเก้าเลยได้รับการจัดให้เป็นดอกไม้ประจำเดือนเก้าก็คือดอกเบญจมาศเทพประจำดอกไม้นี้คือเถาหยวนหมิงเพราะเป็นกวีเขาชอบแต่งกลอนแล้วก็ชื่นชอบดอกไม้นี้มากเลยแต่งไว้เยอะคนก็เลยยกให้เป็นเทพประจำดอกไม้นี้ไปเลยทีนี้เดือนสิบดอกพุตานคือพุตานนี่มันเป็นดอกไม้พิเศษสีเหลืองสีชมพูสีขาวสีขาวเหมือนวัยเด็กสีชมพูก็เหมือนวัยหนุ่มสาวส่วนสีแดงก็เหมือนคนแก่ชราเพราะถ้ามันร่วงโรยไปก็เหมือนตายไปเหมือนวัฏฏะสังขารของของสรรพสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะจีนเขาก็ช่างคิดดอกไม้ดอกนี้มีเทพธิดา ชื่อเซี่ยชู่ชิวเซี่ยชู่ชิวนี่เขาบอกว่ามีความเหมาะสมสำหรับกับดอกไม้นี้มากก็เลยยกให้เซี่ยชู่ชิวเนี่ยเป็นเทพธิดาประจำดอกไม้ เดือนสิบ สิบเอ็ดนี่ดอกไม้ประจำเดือนนี้ของจีนก็ให้เป็นดอกซานฉาคือช่วงเดือนสิบเอ็ดนี่มันเริ่มจะเข้าหนาวของจีนแล้วนะมีหิมะมีอะไรเยอะแล้วก็อยู่บนที่สูงพอดอกบานเนี่ยแสดงว่าดอกอยู่ท่ามกลางหิมะนี่มันภาพที่สวยงามมากเขาเลยจัดให้เป็นว่าดอกซานฉาเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำเดือนสิบเอ็ดเทพประจำดอกนี้ก็คือไปจีเป็นกวีเอกในในสมัยราชวงศ์ถังแต่งกลอนแต่งเรื่องชาวบ้านอ่านแล้วเข้าใจง่ายคนทั่วไปชื่นชอบก็เลยยกว่าเออเขาก็เหมาะสมให้เป็นเทพประจำดอกไม้นี้เลยสุดท้ายคือเดือนสิบสองดอกไม้ประจำเดือนสิบสองคือดอกล่าเหมยสีเหลืองนะหอมด้วยเดือนนี้ดอกไม้นี่ถ้าจะบานเดือนนี้ต้องเป็นดอกที่ทนทานต่อความหนาวเย็นได้เทพเทวีคนนี้หรือเทพธิดาคนนี้ก็คือหยางไท่จินเมื่อสามีของนางถูกฆ่าตายยังลูกสาวลูกสะใภ้หลานสะใภ้สู้ศึกอีกโอ้โหคนนี้ยอน้ำใจเลยไม่หวาดหวั่นเลยเขาบอกว่าโอ้ยเหมือนกับดอกล่าเหมยเลยนะช่วงนั้นอากาศหนาวหิมะขึ้นเต็มก็ยังบานสะพรั่งไม่ยอมแพ้เหมือนกับหยางไท่จินเลยก็เลยยกให้เทพธิดาประจำดอกไม้ประจำเดือนสิบสองไปเลย
ดอกไม้ประจำเดือนต่างๆของปฏิทินจันทรคติจีนมีหลากหลายชนิดและมีสีสันแตกต่างกัน แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าชาวกะทู้เองก็มีความผูกพันและนำดอกไม้ประจำเดือนมาปรับใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น ก๊กฮัวหรือดอกเบญจมาศสีเหลือง เป็นดอกประจำเดือนเก้า โดยชาวกะทู้นิยมนำดอกเบญจมาศมาใช้ประดับแจกันในช่วงเทศกาลกินผักเป็นต้น